ไปดูเรื่องของการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะซึ่งทางนายสิริรุจจุลกรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอเปิดเผยว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม mpi เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการขยายตัว สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยขยายตัวเป็นบวกติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด แล้วเนื่องจากการส่งออกที่เติบโตตามภาวะเศรษฐกิจโลกส่งผลให้อัตราการใช้กำลังการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ หกสิบ เดือนนับตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับอุตสาหกรรมสำคัญที่ส่งผลต่อดัชนีเป็นบวกเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนได้แก่รถยนต์และเครื่องยนต์ขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายขยายตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปิโตรเลียมขยายตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เม็ดพลาสติกขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันพืชขยายตัวเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ